ประเด็นเรื่องเศรษฐกิจนะคะเรื่องของความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนก็ถือเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญนะคะของการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ ซึ่งในปีนี้นะคะอาเซียนนั้นจะไปทำข้อตกลงเขตการค้าเสรีกับหลายประเทศ ซึ่งจะต้องได้ข้อสรุปแล้วนะคะภายในปีนี้ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ประภัสร์ เทพชาตรีนะคะผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยปีนี้อาเซียนจะต้องไปทำข้อตกลงกับประเทศไหนยังไงบ้างนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ฮะ
ตกลงปีนี้เนี่ยมีธุรกิจเยอะเลยนะคะสำหรับอาเซียนต้องไปทำ FTA กับประเทศไหนบ้างคะ
คือผมอยากจะขอ เท้าความสักนิดหนึ่งนะฮะว่าในภูมิภาคนี้ ก็เป็นภูมิภาคที่เรามีการทำ FTA กันเยอะมาก
ค่ะ
นะครับมีทั้ง FTA หรือว่าเขตการค้าเสรีอาเซียนกับจีนเราก็มีแล้ว
ค่ะ
อาเซียนกับญี่ปุ่นอาเซียนอินเดียอาเซียนออสเตรเลียเนี่ยอันนี้เรามีหมดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอาเซียนเนี่ยเราตั้งเป้าว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเจรจา FTA ตัวใหม่ขึ้นมาที่จะเป็น FTA อาเซียนบวก6ก็คือจะมีอาเซียน10ประเทศนะครับแล้วก็กับจีนญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็อินเดียมาอีก6ประเทศเราก็เรียกว่าเป็น
ค่ะ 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 ค่ะ
FTA อาเซียนบวก6ตัวย่อก็คือ
ค่ะ
RCEP RCEP นะครับอันนี้
ค่ะ
FTA ตัวนี้เนี่ยก็ กำลังตอนนี้อยู่ในช่วงของการเจรจาแล้วก็ ที่เรากำหนดไว้เป้าหมายก็คือต้องให้เจรจาเสร็จภายในปีนี้ปีนี้มันก็จะเกิด
ค่ะ
FTA ตัวใหม่ขึ้นก็คือ FTA อาเซียนบวก6เนี่ย
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าประเด็นสำคัญในภูมิภาคนี้ก็คือว่ามันไม่ได้มีแค่ FTA ตัวนี้ที่กำลังเจรจากันอยู่
อือฮึค่ะ ค่ะ
มันมี FTA อีกตัวหนึ่ง ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นคนผลักดัน
อืมค่ะ
ก็คือ ที่เราเรียกว่า TPP ตัวย่อคือ
ค่ะ
TPP เต็มก็คือย่อมาจาก Trans-Pacific Partnership
ค่ะ
นะครับไอ้ TPP เนี่ยเป็น FTA ที่อเมริกานั้นเป็นหัวเรือเป็นหัวหน้า
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็ต้องการผลักดันให้เป็น FTA ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคโดยจะครอบคลุมประเทศต่างๆในภูมิภาคเข้ามาทั้งหมดนะครับอเมริกาก็ตั้งเป้าเหมือนกันว่าจะต้องให้เจรจาให้เสร็จภายในปีนี้เหมือนกัน
ค่ะ อือฮึค่ะ
ตอนนี้ก็มี12ประเทศ รวมทั้งอเมริกาด้วยกำลังเจรจากันอยู่
ค่ะ
นะครับประเด็นสำคัญก็คือว่าในภูมิภาคนี้ตกลง ใครจะเป็นแกนกลางของ FTA จะเป็นอาเซียนหรือจะเป็นสหรัฐ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะถ้าเป็นอาเซียนก็ต้องเป็นตัว FTA อาเซียนบวก6 นะแต่ถ้าจะเป็นสหรัฐก็จะเป็น
ค่ะ
TPP นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะ ประเด็นสำคัญของภูมิภาคเราก็คือว่า แล้วตกลงไอ้ FTA 2ตัวนี้เนี่ยมันจะเสริมกัน
ค่ะ อือฮึ
หรือมันจะมาแข่งกัน
ค่ะ
นะครับแล้ว ไทยอย่างไทยแล้วเนี่ยเราจะเอายังไง นะครับเราก็บอกตอนขณะนี้ไทยเราก็เอียงไปข้างที่เป็น FTA ของอาเซียนนะก็คือไอ้ตัว
ค่ะ
RCEP นี่
ค่ะ
ไทยเราก็ยังไม่ได้ไปกระโดดไปเจรจาในกรอบของ TPP ของสหรัฐ
อืมค่ะ
นะครับประเด็นก็คือว่ามันก็มีเรื่องของทางด้านการเมืองเข้ามาเกี่ยวเพราะว่าไอ้
ค่ะ
TPP เนี่ยตัวที่สหรัฐเป็นคนผลักดันเนี่ยอเมริกานั้นเนี่ยไม่ได้เชิญจีนเข้าร่วม
ค่ะ
นะครับจีนก็ไม่พอใจก็เหมือนกับเป็นการกีดกันจีนเหมือนกับเป็นการปิดล้อมจีนทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
โดยการทำไอ้ TPP ตัวนี้
อือฮึค่ะ
นะครับไทยไม่กล้าเข้าร่วมเพราะว่าไทยเราก็เกรงใจจีน
ค่ะ
นะเราก็อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับจีนทั้งกับสหรัฐ
ค่ะ
นะครับ เนี่ยประเด็นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญมากสำหรับภูมิภาคเราว่าประเทศต่างๆจะเอายังไง
อืม อือฮึค่ะ
ขณะนี้เนี่ย TPP เนี่ยมีอยู่4ประเทศอาเซียนที่เข้าร่วม
ค่ะ
ก็คือมีเวียดนามมีบรูไนมีสิงคโปร์และมาเลเซีย
ค่ะ
แต่อีก6ประเทศอาเซียนเนี่ยเราไม่เข้า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลย เนี่ยไม่รู้ว่าจะเอากันยังไงนะครับในแง่ของอาเซียนว่าเราจะเข้าร่วม
อืม
TPP หรือว่าเราจะให้น้ำหนักกับใครบางประเทศนี่ก็เรียกว่า
อือฮึอือฮึ
เอาทั้งสองอันนะครับก็คือเข้าร่วม
ค่ะ
TPP ด้วยเข้าร่วมกับ RCEP ด้วยแต่บางประเทศอย่างไทยเราก็
ค่ะ
ยังไม่แน่ใจยังรีรออยู่
อือฮึค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญที่ควรต้องจับตาดูว่าในปีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าทั้ง2 FTA ตัวนี้นี่ก็ตั้งเป้าว่าจะต้องให้เจรจาให้จบภายในปีนี้
อือฮึค่ะไอ้อย่างที่อาจารย์บอกในเมื่อทางฝั่งอเมริกาก็น่าสนใจใช่ไหมคะแล้วก็ที่จะไปเข้าร่วมกับที่มีจีนรวมอยู่ด้วยก็น่าสนใจถ้าอย่างนั้นจะดีกว่าไหมคะถ้าประเทศไทยก็เข้าร่วมทั้งสองที่ไปเลย
ก็อันนี้ก็เป็นจุดยืนเป็นประเด็นที่บางประเทศเขาทำก็คืออย่างเช่นสิงคโปร์หรืออย่างมาเลเซีย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่อย่างไทยเนี่ย เราก็คิดหนัก
ค่ะ
เพราะว่าอย่างสิงคโปร์อย่างมาเลเซียเนี่ยเขาค่อนข้างจะเอียงไปทางอเมริกา
ค่ะอ๋อค่ะ
นะ และเขาค่อนข้างจะห่างกับจีนแต่ไทยเนี่ยเราต้องการที่จะใกล้ชิดกับจีน เพราะเราก็คิดหนักในเรื่องว่า
อืม
จีนจะว่ายังไงถ้าเราไปเข้าร่วมกับอเมริกา นะครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราก็เลยทำให้เราไม่เข้าร่วมอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า TPP เนี่ยมันไม่เหมือน FTA ที่อาเซียนทำก็คือว่า
ค่ะ
มันจะเป็นลักษณะของการเปิดเสรีในทุกๆด้าน
ค่ะ
นะครับก็คือจะต้องเปิดหมด
อือฮึค่ะ
ทีนี้มันก็จะกลับไปเหมือนกับ FTA ที่เราเคยเจรจากับสหรัฐ
ค่ะ
นะครับเมื่อหลายปีก่อนที่เรามีเจรจา FTA ระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยแต่ว่ามันไปไม่รอดเนี่ย
ค่ะ
ก็เพราะอเมริกาก็มาบีบให้เราว่าเราต้องเปิดหมด
ค่ะ
นะต้องเปิดเสรีทั้งการค้าทั้งบริการต้องเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาจะต้องเข้มงวดกวดขันทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่อเมริกาต้องการหมด
ค่ะ อืมค่ะ
นะไทยก็กลัวว่าถ้าเราโดดเข้าร่วม TPP เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะไปเข้าอีหลอบเดิม
อือฮึค่ะ
นะก็จะถูกอเมริกาบีบทุกเรื่องซึ่งเราก็อาจจะไม่ไหว
ค่ะ
นะครับประเด็นเหล่านี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่เรา
อ๋อค่ะ
ในแง่ของไทยเราก็คิดหนักในแง่ของอาเซียนหลายๆประเทศก็คิดหนัก
ค่ะ
นะครับ
ก็เอาเป็นว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตัดสินใจเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้ดูกันแค่เรื่องของเศรษฐกิจเท่านั้นแต่มันยังมีเรื่องของการคานอำนาจ
ครับใช่
ของประเทศมหาอำนาจด้วยนะคะทั้งจีนทั้งอเมริกานี่อันดับหนึ่งอันดับสองของโลกนะคะดังนั้นไทยประเทศเล็กๆนะคะ
นะฮะ ใช่ก็คือเรื่องใดก็ตามที่มีถ้าที่มีจีนกับสหรัฐเข้ามาเกี่ยวมันก็จะยุ่งทุกเรื่อง
ค่ะ ก็ต้องคิดหนักนะคะก็ต้องไตร่ตรองกันให้ดีนะคะว่าในปีนี้นะคะไทยแล้วก็อาเซียนเนี่ยจะเอาอย่างไรกับเรื่องของความร่วมมือทางเศรษฐกิจการหาพันธมิตรทางด้านเศรษฐกิจนะคะก็หวังว่าน่าจะหาทางออกที่เรียกว่าวินวินหรือว่าได้ประโยชน์กันทุกฝ่ายนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ประภัสร์มากนะคะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความรู้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณค่ะ
นะครับ ครับสวัสดีครับ